เมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมา สิบห้า คน เดินทางเข้าร้องเรียนที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ว่าถูกนายจ้างละเมิดสิทธิ์ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าหน้าที่ศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัว ป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์และภาคประมง สนธิกำลังร่วมกันกับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคเจ็ด กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนครปฐม และตำรวจภูธรนครชัยศรี บูรณาการตรวจสอบที่บริษัท วี แอนด์ เจ Footwear จำกัด ตั้งอยู่ที่ตำบลลานตากฟ้า อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ที่แรงงานต่างด้าวชาวเมียนมา สิบห้า คน เคยทำงานที่นี่คณะเจ้าหน้าที่ตรวจพบแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมารวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบเก้า คน และคนไทยที่รับเป็นเจ้าของกิจการ แต่ต้องตรวจสอบสถานภาพการได้มาของบัตรประชาชน
เมื่อเข้าไปตรวจสอบเนี่ยเราพบว่าเอกสารของนายจ้างเนี่ยเป็นเป็นชาวไทย แต่ว่าดูจากหลักฐานอื่นๆประกอบเนี่ยก็คือเขาน่าจะเป็นบุคคลที่เข้ามาบุคคลที่ไม่ใช่คนไทยแล้วอาจจะมาใช้สัญชาติไทย ซึ่งอันนี้อาจจะต้องมีการตรวจสอบเอกสารหรือหลักฐานของสถานะบุคคลของผู้ประกอบการด้วยค่ะ
วันนั้นน่ะตกใจเลยพี่โอ้โหตำรวจน่าจะยกกรมกันมาเลยหรือไงก็ไม่รู้
เออ ใช่
<laughs> โอ้โหเพียบเลย
วันนั้นน่ะเยอะ เยอะผิดปกติ
เยอะ มันผิดปกติมันแล้วมันตีห้าด้วยมั้งวันนั้นคือรถมันก็เข้าออกประจำอยู่แล้วตรงเนี้ยจนเลยกลายว่าเราไม่รู้ว่าคนใหม่คนเก่ารถอะไรมันเข้าออกเป็นประจำไงครับก็คือเหมือนมามาแล้วก็มากลับรถตรงนี้แหละมามากลับรถตรงเนี้ยเอาคนงานขึ้นไปไม่รู้ว่าคือเขาไปไหนกันนะคือก็มารับกันอย่างเงี้ยแล้วก็บางทีก็มีแท็กซี่เลยเขาก็ถามว่าอันนี้โรงงานรองเท้าผมก็บอกใช่ครับโรงงานรองเท้าเขาก็เข้าไปส่งบางทีก็ไปรับบางทีรถแท็กซี่เปล่ามาไปรับคนบางทีแล้วก็บางทีก็มีคนเข้ามาอะไรเข้ามา
คือมัน
นี่อาจเป็นครั้งแรกของการจับกุม หลังจากสถานการณ์โควิดคลี่คลาย แสดงให้เห็นว่าขบวนการค้าทาสไม่มีวันหมดไปจากประเทศไทย โดยจับกุมได้ทั้งแรงงาน ผู้นำพา นายจ้าง รอขยายผลไปถึงขบวนการนายหน้า ข้อมูลจากจัดหางานจังหวัดนครปฐม ตรวจสอบใบอนุญาตทำงาน พบว่าแรงงาน สิบห้า คนที่ไปร้องเรียนที่กรมสวัสดิการ มี เก้า คน ได้รับอนุญาตทำงานที่บริษัท วี แอนด์ เจ Footwear จำกัด ตามมติครม. ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ แต่ยังไม่ได้ทำงานที่บริษัทที่เกิดเหตุ แต่ทั้ง เก้า คนหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมาย ส่วนอีก หก คนได้รับอนุญาตให้ทำงานตามมติครม.เมื่อ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากการคัดกรองแรงงาน เจ็ดสิบ คนที่พบในบริษัท วี แอนด์ เจ Footwear จำกัด มีผู้ได้รับอนุญาตให้ทำงานกับบริษัทเพียง ห้าสิบเก้า คน อีก เก้า คนทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาต เพิ่งมาถึงบริษัท สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเริ่มทำงานวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดย เก้า รายมีขบวนการนำพาติดต่อนายหน้าให้พาเข้ามาทำงานในประเทศไทยผ่านช่องทางธรรมชาติ ส่วนอีกสองคนถือวีซ่ารีไทเมนต์
จากการเข้าไปตรวจค้นเนี่ยพบว่าแรงงานบางคนเนี่ยเพิ่งเดินทางมาถึงก่อนที่เราจะเข้าไปตรวจค้น ซึ่งมันก็จะเป็นลักษณะของการที่มีนายหน้าเถื่อนนำส่งแรงงานกลุ่มนี้ ซึ่งแรงงานกลุ่มนี้อาจจะยังมีเอกสารหรือไม่มีเอกสาร ซึ่งก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริง แล้วก็โรงงานนี้มีกำลังผลิตค่อนข้างมาก ต้องใช้แรงงานถึง เก้าสิบ คน ตอนที่เราเข้าไปตรวจค้นเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะต้องมีการจัดการเรื่องระบบความถูกต้องของการจ้างที่ที่ที่เราเข้าไปพบในโรงงาน แต่ว่ากลายเป็นว่าโรงงานนี้สามารถที่จะมีคนหมุนเวียนเข้าออกทุกวัน
ผมผมไม่ทราบครับเรื่องนี้ผมไม่ทราบครับผมแค่ว่าว่าเออมีมีแรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมายไหมผมต้องการเพราะช่วงนี้คนงานผมขาดแต่ถ้ามีบัตรผมก็เอาไม่มีบัตรผมไม่เอาก็คือทุกคนทุกวันงานแรงงานไม่พอแต่ทุกๆคนก็ร่วมไม้ร่วมมือช่วยผมทำทำให้เพื่อที่ผมจะส่งงานให้เขาได้ไม่ใช่ว่าสิบ สิบห้าคนไม่ชอบหรือที่โรงงานที่เหลืออยู่ไม่ชอบผมที่โรงงานที่เหลือนี่คือพร้อมที่จะอยู่กับผมพร้อมที่พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างผมทุกคน
ข้อมูลจากการสอบปากคำแรงงานเมียนมา ทราบว่าถูกบังคับใช้แรงงานที่เข้าข่ายมาตรา หกทับหนึ่ง ทั้งขู่เข็นโดยนำภาระหนี้มาเป็นสิ่งผูกมัดโดยมิชอบ ถูกยึดเอกสารประจำตัว แม้ที่ทำงานมีที่พักด้านในโรงงาน แต่จ่ายค่าแรงที่ไม่ถูกต้อง มีการแอบอ้างจ่ายเงินเจ้าหน้าที่บางหน่วย เพื่อเป็นหลักประกันให้ทำงานทำงานเกินเวลาแต่ไม่ได้จ่ายค่าแรงตามกฎหมาย การให้เซ็นเอกสาร หรือการบังคับไม่ให้ออกจากงาน เพื่อทำงานใช้หนี้ที่อ้างว่าเป็นค่าเอกสาร และเมื่อทำงานได้ระยะหนึ่ง เริ่มมีสภาพบังคับ โดยอ้างหนี้สินมาผูกมัด การหักเงินเดือน โดยอ้างว่าเป็นค่าประกันสังคม ค่าทำเอกสาร จนลูกจ้างเหลือเงินไม่พอใช้จ่ายเพื่อยังชีพ
เมื่อการขึ้นทะเบียนแรงงานมันไม่สามารถทำได้โดยสมบูรณ์หรือเข้าถึงสิทธิ์ได้เนี่ยทำให้แรงงานเหล่านี้อาจจะต้องถูกนายจ้างหักค่าค่าเจ้าหน้าที่หักหักสิ่งต่างๆหักค่าทำบัตรหักค่าทำเอกสารหักค่าห้องหักทุกอย่างจนกระทั่งเหลือยี่สิบบาทอันนี้เนี่ยมันทำทำให้มองเห็นว่า แม้ว่ารัฐจะพยายามจัดการปัญหานี้ก็ตามแต่ยิ่งจัดการกลายเป็นยิ่งมีช่องว่างที่ทำให้เกิดกระบวนการแสวงประโยชน์ต่อแรงงานแล้วเขาก็จะตกเป็นเหยื่อของแรงงานบังคับในมาตรา หกทับหนึ่ง
ไอ้เรื่องเรื่องหักเงินเนี่ยเพราะว่าผมมาสงสารสงสารคือว่าสมมติว่าพนักไอ้มีหัวหน้างานคนเก่าเขาอยู่อยู่แล้วอย่างนี้เขามาเขารับรองให้ว่าเออบุคคลคนนี้ว่าเขาจะมาทำงานเขาทำงานเขาค่าเอกสารเขาไม่พร้อมค่าอะไรพร้อมเขาต้องเบิกจากนายจ้างไปก่อนทีนี้เบิกจากนายก็นายจ้างไปก่อนแล้วทีนี้เราก็จะทยอยหักว่าตามสัญญาว่าผมหักเอาวิกละพันนะแล้ววิกละพันนะอย่างเงี้ยหักตามจำนวนที่เราตกลงกันไว้ว่าว่าเออบุ๊กเขาบุ๊กเขาแจ้งมาว่าค่าบัตรตัวนี้ สามพันนะห้าพันนะล็อตนี้จ่ายสามพันนะล็อตนี้จ่ายพันห้านะสองพันอย่างเงี้ยอันนี้รายละเอียดอ่ะคือทางทางทางที่เขาทำเอกสารให้เขาจะแจ้งเรามาเราก็จะหักตามจำนวนนั้นก็ไม่ได้หักจากเกินเลยแต่ว่าเงินอ่ะผมอ่ะจะสำรองจ่ายก่อนแล้วหักที่หลังก็คือจู่ๆเขาก็ออกไปเลยอย่างเงี้ย ออกไปวันหนึ่งก็รู้รู้อีกทีก็คือเจ้าหน้าที่เข้ามา
จากการสืบสวนขยายผล พบว่าขบวนการนายหน้าอยู่ในเขตบางแคกรุงเทพมหานคร คอยจัดส่งคนงานไปตามโรงงาน หรือสถานที่ต่างๆ รวมถึงจัดส่งมาที่บริษัท วี แอนด์ เจ Footwear จำกัด จากการสอบปากคำแรงงานชาวเมียนมาของสหวิชาชีพแรงงาน หลายคนพูดถึงนายจ้าง อ้างกับพวกเขาว่าหักเงินค่าตำรวจ จะเป็นเพียงข้ออ้างลอยๆหรือไม่อย่างไร อยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผล
สำหรับกระทรวงแรงงานเนี่ยจริงๆเราต้องขยายเจ้าหน้าที่ขยายระบบสร้างระบบ เพื่อที่จะให้เข้าถึงได้ง่ายคือที่ผ่านมาเนี่ยเรายังไม่เห็นการขยายสิ่งเหล่านี้เพื่อที่จะแก้ปัญหาหรือว่าการขึ้นทะเบียนได้ได้รวดเร็ว คือ name list มีตั้งนานแล้วหรือว่าเอกสารต่างๆเนี่ยกลายเป็นว่าพิมพ์การ์ดหรือเอกสารต่างๆเนี่ยใช้ขั้นตอนค่อนข้างนานบางทีสามเดือนแล้วยังไม่ได้เลย
และทั้งหมดนี้ก็คือสืบสวนความจริงนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook สืบสวนความจริง และผ่านทางช่องทาง YouTube สืบสวนความจริงครับ วันนี้เวลาของรายการหมดแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ